สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้1คันนะครับสำหรับเทียหน้าตัวนี้นะครับเป็นตัวหายากเลยครับเครื่อง2.0สี่สูบนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเครื่อง2.0เทียหน้า4ี่สูบจะหายากนะครับตัวนี้เป็นปี2007โฉมไอเนอเชนนะครับรถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับก็นำไปใช้งานต่อได้เลยนะครับคันนี้เก็บช่วงล่างชุดใหญ่ไป50,000กว่าบาทนะครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาสวยสมบูรณ์มากๆนะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะครับเปิดราคานี้เลยครับ ใครจะผ่อนก็ได้นะครับ3,900โดยประมาณผ่อนได้5ปีนะครับรถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับคันนี้มือเดียวนะครับไหม่แท้2 1 0 0 0 0กิโลเมตรนะครับเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับใครอยากได้ใช้งานนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนานๆจะมีมารับตัวนี้ยังได้ผ่อนด้วยนะครับใครสนใจชื่นชอบในสไตล์ของ V.I.P. แบบเทียร์หน้านะครับห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับมีแอร์หลังนนคัเป็ J.K. นะครับ J.K. รหัสของเทียนนารุ่นนี้เป็น J.K. นะครับก็เป็นในรุ่นที่เป็นอีกหนึ่งท้กเลกสมาชิกที่ชอบเทียนนานะครับเบาะค้นขับปาับไฟฟ้านะครับมี แอร์หลังแล้วก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับกว้างกวางนั่งสบายเซนส์ล็อกแอร์แบ็ก ABS ดิสเบรกนะครับกระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับภายในสวยหรูกว้างขวาง,วางและก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยครับในความนิ่มเงียบนี่แล้วชวนคันนี้เก็บงานมาให้ใหม่นะครับช่วงล่างใช้คุ้มมากๆนะครับกับราคานะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยใครชอบสนใจเข้าใจรีบพิจารณานะครับอยู่บ้านไกลเราจะส่งให้ได้นะครับอยู่บ้านไกลจัดส่งให้ได้หรือเครดิตดี จะอยู่ที่ไหนก็จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับ องชมดูนะครับภายในสวยนะครับสีสันสวยงามเต็มร้อยคันนี้จะเป็นสีมิดไนบลรนะครับไม่ใช่ดำนะครับจะออกน้ําเงินเข้มๆนะครับน้าเงินเข้มๆสภาพสวยเกดเอพรีเมียมนะครับปี2005จดปี2007นะครับเป็นตัว4สูบตัวหายากเลยครับนับไปใช้งานต่อได้เลยครับระบบสมบูรณ์ทั้งคันนะครับดูแลดีใครที่เข้าใจสนใจอยากได้รถสปอร์ตายนี้ไว้ใช้งานนะครับจัดไปครับสวยหรูกว้างนั่งสบายเครื่อง2.0นะครับก็อัตราการกินน้ํามันก็ไม่เท่า หรือไม่กินมากเท่ากับเครื่อง6สูบนะครับโดยปกตินะจะเป็น6สูบคันนี้เป็น4สูบนะครับก็พิจารณานะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูได้นะครับสำหรับคันนี้สวยครบจบแน่นอนนะครับ1